เมื่ออีชะม้อยไม่ใช่ผ้าพับไว้ ตากล้องบังคับให้คลิปนี้นำออนแอร์ คลิปนี้ผ่านมาสองเดือนแล้ว ยังไม่กล้าเอาลง ทำใจไม่ได้ เป็นคลิปที่ตั้งใจนะ แค่ไม่ถูกใจอีชะม้อยเฉยๆ วันนี้หยิบมาลง ปะ ไปดูกัน อีชะม้อยจะเหมาะกับการเป็นสีไหม ทำเป็นนะกับข้าวอะ แต่สาธิตอะเหรอ แกดูเอาเองนะคำเตือน จะพูดผิด พูดถูกเถือเถือเถือกเถือกมีหมดค่ะ กะจะเป็นอีชะม้อยทำกับข้าว แต่อีชะม้อยอยากให้ดีกว่านี้ วันนี้เลยอยากให้ทุกคนได้มาดู คลิปแรกจริงๆ ที่ไม่ยอมลงสักทีอีชะม้อย ตากล้องบังคับให้เอาลง ต้องขออภัยหากอีชะม้อยผิดไป อีชะม้อยไม่ใช่ผ้าพับไว้ เจ้าของคำคมนมหมีน้อย ไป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 สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาผัดกะเพราให้ทุกคนที่บ้านนะคะ ได้ทำได้ลองกินดูนะคะ ทำให้ใครกินก็ได้ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าทำให้เอ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูวัตถุดิบกันนะคะทุกคน ก็จะมีพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็จะมีพริกแดงชี้ฟ้าหั่นซอยนะคะ อ่ากระเทียมค่ะ ต่อมานะคะ หมูสับค่ะ แล้วก็จะเป็นใบกระเพรานะคะ นี่ค่ะเด็ดมาจากสวนเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ คือถ้าผัดนี่คือรสชาติดีมาก คือสดจากสวนจริงๆเลยค่ะ เราก็จะมาโขลกนะคะ กระเทียมค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเนาะ อันนี้เราจะทำสำหรับหนึ่งจานนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนสนใจที่จะทำเยอะๆหน่อย ทุกคนก็สามารถเพิ่มปริมาณไปได้นะคะ ใส่พริกนิดนึงเนาะ คนทำแซ่บก็ต้องแซ่บนิดนึงนะทุกคนอ่า พอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งน้ำมันกันค่ะ <coughs> เผ็ดกระเด็ดกระเดวแน่เลยเนี่ย เราก็ทำการคั่วที่เราโขลกมาให้หมดนะคะ ผัดให้หอมนะคะทุกค นี่ค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูสับนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาหมูสับใส่ลงไปพอประมาณนะคะ อุ้ย เยอะไป มันก็จะหอมๆนะคะทุกคน ผัดให้มันหอมๆค่ะ เผ็ดแน่นอน <laughs> ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำมันหอยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เฮ้ย ไม่ได้เปิด <laughs> ขวดใหม่ค่ะ ไม่ได้เปิด ไอ้ขวดที่เปิดแล้วก็ไม่เอามาใช้นะ อย่าไปแย่งอาชีพเขาไง อ๋อ ที่สำคัญเราลืมส่วนผสมไปบางอย่าง อยู่ไหนแล้วอะ นี่ค่ะ ผงชูรสเราลืมไปค่ะทุกคน ใส่ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำแป๊บนึงนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคน เพื่อให้แบบมีน้ำพอขลุกขลิกนะคะ โอ้โห เผ็ดแน่นอนจานนี้ <laughs> แซ่บค่ะทุกคน ต่อไปแล้วก็ใส่ผงชูรสเล็กน้อยเนาะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวผมร่วง อย่างเรานี่คลีนครึ่งไม่คลีนครึ่งค่ะ เป็นลูกครึ่งค่ะทุกคน ค่ะ พอเห็นว่าหมูมันสุกแล้วเนาะ อ่า เราก็จะมาใส่ใบกะเพรานะคะทุกคน ใส่ตามใจชอบเลยเนาะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย กะเพราแค่ให้ใบมันยุบตัวลงก็พอเนาะ ไม่จำเป็นต้องให้มันสุกจนมันเละหรืออย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เราก็จะได้กะเพรา หนึ่งจานนะคะ เดี๋ยวเราเอาข้าวสวยแป๊บนึงเนาะ นี่ค่ะ เราตักข้าวสวยมาแล้วเราก็ ตักราดไปเลยค่ะทุกคน ง่ายๆ เนาะ ทำกินไม่ต้องเกรงเยอะนะคะทุกคน ทำที่บ้านก็เหมือนกินที่ร้านนะคะทุกคน เราสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน คุณแม่อะไรก็ทำได้หมดเลยค่ะ ง่ายๆ หน้าตาน่าทานเลยนะคะ แล้วเราก็ แต่งด้วยพริก ชี้ฟ้าสีแดงเนาะ ไข่ดาวค่ะทุกคน ไข่ดาว ใส่ไข่ดาวลงไปเนาะ ง่ายๆ เราก็จะได้อาหารเมนูง่ายๆนะคะ หนึ่งจานสำหรับทานหนึ่งมื้อ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้กับช่อง Bird White ด้วยนะคะ